ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตอนนั้นเนี่ยมีคนที่ไปทำงานแล้วถูกลอยแพคนภาคอีสานอะไรต่างภาคต่างๆเนี่ยตอนนั้นมีคนงานไทยอยู่ประมาณประมาณสามแสนกว่าคน
อืม โห
แต่คนเป็นคนที่ตกงานที่ถูกทิ้งทอดทิ้งเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คน
อือหือ
เราก็ไปอยู่ในกลุ่มนั้น
เขาอยู่กับเขาด้วย
ไปอยู่กับเขาด้วย
ไปอยู่แคมป์มานะ
ไม่มีแคมป์ฮะ
แล้วอยู่ยังไงครับ
ในกลุ่มผมเนี่ยมีอยู่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด คนมีเป็นไฟอยู่สองคนเนี่ยเป็นหมดเลยเนี่ยสิบคนก็คัดกันไป
อ้าวแล้วเช็คเป็นอะไรฮะตอนนั้น
ที่จริงไม่เป็นอะไรเลยแต่ว่าอยู่กับเพื่อนเนี่ย
อ่า จนเป็น
จนเป็น ผมทำก่อสร้างเป็นผมเชื่อมเหล็กเป็นผมร้อยสายไฟเดินสายไฟเป็นทั้งหมดอัลฮัมดุลิลละห์นะเวลานี้นะฮะ
มาชาอัลลอฮ์
คือชีวิตเราได้ผ่านมาอาหารบางมื้อเนี่ยเราเรา เคยอย่าง <coughs> ที่จริง เราเล่าแล้วมันจะร้อง ผมไปทำเอ่อเกี่ยวกับขุดท่อฝฝังท่อส่งน้ำมัน จากเมืองดัมมัมเข้ามาเมืองริยาดแล้วแล้วกลุ่มผมนี่ก็ไปไปทำอยู่สองเดือนจนนายจ้างคนที่เขาจ้างเนี่ยเขาหนี
ไม่จ่ายเงินเดือนอีก
ไม่ไม่จ่ายเงินเดือนแล้วก็ทิ้งพวกเราไว้ที่นั่น
เอ้า
ก็ต้องหนีกลับเดินเดินลุยทะเลทรายช่วงหน้าร้อนจัดๆเราอยู่กันจนอาหารไม่มีแล้ว
ทะเลทรายอะนะ ก็ดู
เราต้องเรียกประชุมเพื่อนๆกันว่า ตอนเนี้ยน้ำที่มีอยู่เนี่ยนะคุยถึงเรื่องน้ำอย่างเดียวแล้วข้าวไม่ต้องพูดถึง น้ำที่มีอยู่เนี่ย มันอยู่ได้อีกไม่เกินสองวัน ฉะนั้นเราจะต้อง แต่ว่ามันมันมีเรื่องที่น่าสนใจยิ่งกว่านี้ถึงน้ำใจของคน
ยังไง อือฮึ
เวลามามาถึงที่ถนนเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยคนคนที่บอกว่าคนไทยมีหลายแสนคนเนี่ย
ครับ อือฮึ
คนไทยเราทำทำทุกอย่างทุกหน้าที่พวกขับรถเทรลเลอร์พวกอะไรก็มีรถเทรลเลอร์ผ่านมาเราผมก็โบกโบกเขาก็จอดเลยจอดแล้วก็ถามเขาก็ตะโกนถามว่าเอ้าจะไปไหนกันอะไรเงี้ย เอ้า เขาพูดไทยอ่ะ ทุกเมืองที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเขาก็จะมีด่านเข้าเมืองเขาก็จะตรวจอีกอมะบัตรบัตรต่างด้าวอะไรเนี่ยเขาก็จะตรวจอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย
อือฮึ
คราวนี้พวกเราในกลุ่มเราเนี่ยหลายคนที่ไม่มีบัตร
รวมทั้งเช็คด้วย
ของในรวมต้องผมด้วยไม่มีบัตร เราเราก็บอกกับคนไทย ที่ขับรถเนี่ย บอกว่าพี่เอาเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะลงตรงนี้แล้วผมจะเดินอ้อมไปยังไงพี่ไปรอผมข้างหน้าก็ได้อะไรเงี้ย รู้ไหมว่าคนไทยคนนั้นเขาตอบว่าไง